ผมอยากจะบอกอะไรไว้อย่างหนึ่งนะครับผม เจ็บผู้การจากลาก็คือการที่ถอยออกมาเรียบตะปูนะครับ ครับผม แสกกลางยังโดนเทนะครับ จะปัดเปเราจะเหลืออะไรครับผม ฝากไว้ให้คิดครับ ไอเฮดทองวิธีทาง อยากได้น้องเป็นแฟน แต่สู้ตายก็เสีย ให้เขาไป มักได้กัง เขาหูจืนบ่เป็นหอยแต่เป็นซ้ำสวัสดีครับผมคุณพีครับคุณรู้สึกยังไงเหรอครับที่ได้มาอบรมเรื่องการซึมเศร้าครับภาวะซึมเศร้านี่ครับผม
รู้สึกว่า มีความสุข happy สนุกดีครับผม ขนมก็อร่อยครับ
สวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับรู้สึกยังไงครับ ที่ได้มาอยู่ตรงนี้ครับ
รู้สึกดีค่ะ รู้สึกม่วนค่ะ
โอ้ข้าวหมวนมากครับ
รู้สึกม่วนค่ะ
ตอบเหมือนกันหมดเลยครับ
สนุกค่ะ มีสาระด้วยค่ะ
พี่ครับพี่ครับพี่ครับสวัสดีครับผม
ครับน้องครับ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 
พี่ชอบใครในโรงเรียนนี้ครับ
ไม่มีครับไม่มีครับน้องไม่มีไม่มี
พี่ครับสวัสดีครับผมพี่ชอบใครในโรงเรียนนี้ครับ
น้ำมนต์ค่ะ
พี่น้ำมนต์คนไหนวะ
น้ำมนต์คนนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อแฟนพี่นั่นเองครับผมเขามีแฟนแล้วครับเขามีแฟนแล้วครับทุกคนเสียใจครับ ครับผม พี่ครับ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 สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อมินค่ะ
พี่ชอบใครในโรงเรียนนี้ครับ
น้องปอปอค่ะ
ปอปอคือใครครับ ผมไม่รู้ สวัสดีครับพี่ครับพี่ชอบใครในโรงเรียนนี้ครับ
ชอบน้องโอม3/2ค่ะ
โอม3/2เฮ้ยพี่โอมเขาอยู่ไหนเนี่ย สวัสดีครับพี่ครับพี่ชื่ออะไรครับ
<laughs> เมื่อกี้ถามเป็นยัง
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออ้ำค่ะ
พี่ชอบใครในโรงเรียนนี้ครับ
บอมาไผ
ครับผม ครับ ครับ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อจิโน่ครับ
น้องชอบใครโรงเรียนครับ
1/3ครับ
คนนั้นชื่ออะไรครับ
จอยครับ ชอบคนในใจครับ สวัสดีครับพี่ครับพี่อร่อยไหมครับกับข้าววันนี้ครับ ครับผม สวัสดีครับพี่กวินครับ กับข้าววันนี้อร่อยไหมครับ
ยังไม่ได้กินครับ
จะย่อยวันไหนครับพี่จะย่อยวันไหนครับจะย่อยวันไหนครับกินแล้วย่อยวันไหนครับ
ย่อยประมาณบ่าย 30ครับ
ครับผมไอ้ครับ กับข้าวพี่ทำมานี่อร่อยไหมครับ
ไม่ได้ทำครับ ร้านเขาทำครับ มายืนแอคเฉยๆครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับแสบ
ครับ
ครับ
เอาไปครับ
เอาสรุปแสบป่ะครับ
ยังไม่ได้กินครับ
แล้วกินจะย่อยวันไหนครับ
<laughs> ย่อยวันนี้ครับไส้ตรงกินปุ๊บย่อยปั๊บ
ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยว
สวัสดีครับ
ยังไม่จ่ายตังค์
ยังไม่จ่ายตังค์หรอครับ
กอง20
ไม่จ่ายครับ